สวัสดีครับมินิคอสกับคอสต่างกันยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ นี่นะครับคือแปลงที่ปลูกพร้อมกันเลยนะครับมินิคอสกับคอสครับต้นนี้คือต้นมินิคอสนะครับ จะสังเกตว่าต้นจะเล็กกว่านะครับ ถึงเรียกมินิคอสนะครับ ใบเขาจะแน่นนะครับ นี่ผมเก็บ มาให้ดูกันเลยนะครับ เก็บมินิคอสก่อนนะครับ ว่า ขนาดมันต่างกันขนาดไหนนะครับ เพาะเมล็ดพร้อมกันลงปลูกโต๊ะเดียวกันเลยนะครับ จะสังเกตว่า สมชื่อมันนะครับมินิคอสต้นเล็กนิดเดียวดูคอสนะครับกับมินิคอส จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าปลูกแล้วขายแบบชั่งกิโลนะครับ ก็คง เป็นคอสนะครับที่จะคุ้มกว่า นี่ดูระหว่างการเจริญเติบโตนะครับตั้งแต่ตอนเล็กเลยนะครับ คอสก็จะโตนำก่อนนะครับ โตนำกว่ามินิคอสนะครับ มินิคอสก็จะค่อยๆเติบโตใบเขาจะเรียงชิดกันตั้งแต่เด็กเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆเลย แล้วก็จะห่อเป็นทรงพุ่มขึ้นมาเหมือนดอกไม้นะครับ เหมือนดอกฝิ่นเนี่ย นะครับ แต่ว่าคอสใหญ่เราก็จะใบกลางออกนะครับ ถ้าปลูกสลับเรียงกันนะครับ ก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ แต่อันนี้ พอดีย้ายกล้ามาตั้งแต่ต้นเล็กก็เลยแยกไม่ออกนะครับ ว่าอันไหนคอสอันไหนมินิคอส ดูนะครับก้านใบ แต่ความอร่อยนะครับ ก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับ แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบมินิคอสบางคนก็ชอบคอสครับ ถ้าแช่เย็นนะครับ แช่น้ำเสร็จแล้วแช่เย็นกินกรอบๆก็อร่อยเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคน ถ้าสวนแถวนี้ก็จะชอบคอสใหญ่มากกว่านะครับ เพราะว่าจะคุ้มค่ากับราคาที่เขาจ่ายไปนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะชอบต้นใหญ่ๆกันนะครับ รอบหน้าผมก็คงจะไม่ได้ปลูก มินิคอสแล้วแหละ อาจจะมีแซมๆไว้กินบ้างนะครับ ถ้าชอบ พื้นที่ไหนชอบพันธุ์สายพันธุ์ไหนนะครับ ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ เผื่อว่าจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ พื้นที่ไหนขายต้น ชนิดพันธุ์ไหนนะครับ หรือพี่ๆน้องๆชอบชนิดไหนนะครับ ลองเม้นบอกกันบ้างนะครับเผื่อผมจะลองปลูกดูครับ